รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณรู้ไหมว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่เปิดเผยให้เรารู้อะไรเยอะ เพราะบอกตามตรงว่าความลึกลับทำให้ชีวิตน่าตื่นเต้น ฉันกับเดฟมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง เหมือนเราจะกลับกันนิดหน่อย เขาชอบดูหนังช่องฮอลมาร์กตลอดเวลา ส่วนฉัน ขอพระเจ้าอวยพรเขาแต่ ฉันจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่พอดูไปได้ประมาณสักห้านาที ฉันก็รู้ว่ามันจะจบยังไง ฉันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่หนังช่องฮอลมาร์กฉันไม่รู้ว่าคุณได้สังเกตไหมแต่ฉากสุดท้ายจะต้องมีการจูบกันตลอด คุณดูหนังตลอดทั้งเรื่องเพื่อจะมาดูฉากจูบกันในตอนจบ ฉันชอบเรื่องลึกลับ ฉันชอบเรื่องที่ทำให้ฉันนั่งไม่ติดเก้าอี้ วันก่อนฉันก็เพิ่งคิดถึงเรื่องนี้ ฉันคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าไม่บอกให้เรารู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องลึกลับ ความล้ำลึกในพระคริสต์สถิตในพวกท่านอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี มีใครเห็นด้วยบ้างว่าพระเจ้าค่อนข้างลึกลับ ฉันหมายถึงคุณจะขออะไรจากพระองค์ก็ได้ แต่ก็มีหลายเรื่องที่พระองค์จะไม่ตอบคุณ บางเรื่องที่คุณอธิษฐานขอ คุณน่าจะดีใจที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐาน เพราะคุณอาจจะไม่ชอบสิ่งที่จะเจอก็ได้ พระเจ้าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น ก็เพราะว่าเจ้าแบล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 จงเชื่อว่าคุณได้รับแล้ว แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ แต่นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ความเชื่อจะถูกทดสอบ ตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อาทิตย์นี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ อยู่ในข้อที่ ยี่สิบห้า และ <laughs> เห็นไหมเราตื่นเต้นที่จะได้ตามที่เราอธิษฐานขอ เย้ วู้สรรเสริญพระเจ้า สั่งภูเขาให้เคลื่อนแล้วมันก็เคลื่อนไป วู้ ขอบคุณพระเยซู ฉันสัมผัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ และ และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร จงยกโทษให้คนนั้น ทำไมเงียบกันไปหมดล่ะ พวกคุณนี่เงียบกริบกันหมดเลยนะ ฉันไม่ได้ยินว่าอาเมนเลย ไม่มีแม้แต่ฮาเลลูยา ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลย ที่เห็นด้วยกับฉันเลย ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร คุณจะไม่รู้สึกโมโหไปรษณีย์นะ จงยกโทษให้คนนั้น คราวนี้คุณเข้าใจแล้ว จงยกโทษให้คนนั้นเพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้อยู่ในสวรรค์จะยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย คราวนี้ฟังนะ เราทำอะไรมากกว่านี้อีกมากกว่าที่ตรงนี้บอกไว้ ถ้าฉันไม่ยกโทษให้คุณพระเจ้าก็จะไม่ยกโทษให้ฉันเหมือนกัน โอ้นั่นมันน่ากลัวมาก ตรงนี้บอกไว้แบบนั้นใช่ไหม คุณรู้ไหมว่ามีคริสเตียนมากแค่ไหนที่ยังโกรธคนอื่นอยู่ ถ้าฉันจะถาม ซึ่งฉันก็คงจะไม่ถามหรอกเพราะฉันถามบ่อยจนรู้คำตอบอยู่แล้ว ถ้าฉันถามว่ามีใครบ้างที่กำลังโกรธคนอื่นอยู่น่าจะมีประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในที่ประชุมนี้ที่กำลังโกรธคนอื่นอยู่ แล้วคุณก็จะเอาแค่ส่วนหนึ่งของคำเทศนาที่บอกว่าอธิษฐานแล้วจะได้รับทุกอย่าง และอธิษฐานแบบมีพลังทำให้ซาตานพ่ายแพ้เราชอบเรื่องแบบนั้น ใช่แล้วมารซาตานจะไม่มีทางอยู่เหนือชีวิตของฉันเด็ดขาด แต่พอพูดถึงเรื่องที่ต้องให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณคุณก็จะบอกว่า มันไม่ถูกต้องเลยพวกเขาไม่สมควรได้รับการยกโทษ คุณรู้ไหมถึงแม้ว่าเขาจะไม่สมควรได้รับแต่คุณสมควรได้รับสันติสุข คุณได้ยินไหมคะ ฉันอยากจะถามว่ามีใครในนี้ที่สมควรได้รับการยกโทษจากพระเจ้าบ้าง ไม่คุณไม่สมควร คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอไม่มีใคร กว่าครึ่งหนึ่งในนี้ชาวก็ยกมือขึ้นด้วยเหรอ เราไม่สมควรได้รับอะไรจากพระเจ้าเลยสักอย่าง ที่เราสมควรได้รับก็คือเราต้องตายตกนรกไป เราไม่สมควรได้รับการยกโทษจากพระเจ้าแต่พระเจ้าเปี่ยมไปด้วยพระคุณพระองค์อ่อนสุภาพและทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและพระองค์ให้อภัยเรา และพระองค์คาดหวังให้เรา ให้อภัยคนอื่นด้วย พระองค์ตรัสว่าถ้าเราไม่ให้อภัย พระองค์ก็จะไม่ให้อภัยเราด้วย ฉันน่าจะจบว่าอาเมนแล้วก็กลับบ้านไปและฝากเรื่องนี้ไว้ให้คุณคิดแล้วดูว่าคุณจะทำตามหรือเปล่า อ้อคุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรฉันบ้าง แต่ฉันรู้ว่าพ่อทำอะไรไว้กับฉันและฉันรู้ว่าชีวิตของฉันจะไม่ไปไหนเลยจนกว่าฉันจะให้อภัยเขา ฉันจะบอกคุณวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณทำได้ เรื่องนี้ช่วยฉันตอนที่พระเจ้าตรัสกับฉันคนที่เจ็บปวดมักจะทำร้ายคนอื่น ชีวิตของพ่อฉันเองก็เหลวแหลกมาก เขาโตมาในครอบครัวที่มีการร่วมประเวณีกัน ถ้าให้พูดตามตรงฉันคิดว่า ซาตานครอบงำเขา เขาบอกฉันตอนอายุแปดสิบเขาสำนึกและขอโทษฉันตอนที่เขาอายุแปดสิบ แปดสิบปี เขาต้องแบกภาระหนักนั้นไว้ตลอดชีวิตของเขา พ่อบอกกับฉันว่าไม่มีทางเลย ตอนที่ลูกยังเล็ก พ่อก็ยังอายุน้อยมันไม่มีทางเลยที่พ่อจะบังคับตัวเองไม่ให้ทำเรื่องแบบนั้นกับลูก พ่อถูกครอบงำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มันไม่เป็นไรเลย แต่ใช่ว่ามันจะถูกต้อง แต่ เรามีเมตตาได้ คือ คุณจะเลือกเป็นคนมีเมตตาหรือจะเป็นคนขี้โมโห อีกครั้งค่ะนี่เป็นจุดที่ทำให้เรามีปัญหาคุณอาจจะบอกว่าฉันพยายามยกโทษให้เขา แต่ตรงนี้แหละที่เราเอาอารมณ์ความรู้สึกมาปนกันอีก คุณอาจจะอธิษฐานว่าพระเจ้าในพระนามพระเยซูลูกให้อภัยเขาพระเจ้าลูกให้อภัยเขาลูกอยากให้อภัยเขาขอช่วยให้ลูกให้อภัยเขาด้วย แต่พอคุณเจอเขาคุณแทบจะอยากจะต่อยหน้าเขาสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะฟังฉันนะ เพราะว่าเวลาที่คุณเจอเขาคุณก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างคุณเลยคิดว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยเขาจริงๆ ฉันจะยังไม่ไปไหนจนกว่าคุณจะเข้าใจจริงๆ แต่ถ้าคุณตัดสินใจ ทำตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ คุณอธิษฐานเพื่อจะให้อภัยเขา และคุณก็อธิษฐานขอพระเจ้า อวยพรพวกเขาด้วย โอ้ ฉันพูดจริงๆนะฉันบอกพระเจ้าว่าลูกไม่อยากให้พวกเขาได้รับพระพร แต่ประเด็นก็คือเวลาที่คุณอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรเขามันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะประทานรถคันใหม่ให้เขา อย่างแรกที่พระเจ้าจะอวยพรเขาก็คือให้เขาเห็นความจริง จากนั้นฉันกำลังจะบอกวิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีพลังมากยิ่งขึ้น คุณอยากรู้แล้วใช่ไหม คนคนนั้นที่ทำร้ายคุณที่เขาปฏิบัติกับคุณอย่างไม่ยุติธรรม ที่ตอนนี้คุณอธิษฐานเผื่อเขาและคุณอวยพรเขา ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องยาก และความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ให้คุณพูดเสมอว่าฉันทำในส่วนของฉันตามที่พระเจ้าบอกให้ฉันทำส่วนของเราคือการเชื่อฟังส่วนของพระเจ้าเป็นความรู้สึก แต่ไม่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณอยากให้ชีวิตนี้มีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้า พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ คุณก็ช่วยเขา สมมุติว่าอาจารย์ชาวคุณเป็นศิษยาภิบาลที่นี่มาหลายปีคุณทำงานหนักมาก สมมุติว่ามีหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของคุณ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องนี้ฉันแต่งขึ้นมาเอง มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่คุณไว้ใจคุณรักและดูแลเขาอยู่ เขาแอบสร้างความแตกแยกลับหลังคุณ จนพวกเขาแยกตัวออกไปเปิดโบสถ์ใหม่และยังเอาสมาชิก หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนไปกับเขาด้วย เอาเรื่องนี้เจ็บปวดมากๆเจ็บปวดมากๆแล้วการทดลองประการแรกก็คือการโกรธโกรธมากๆ แต่ฉันจะบอกให้คุณว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างให้คุณไปซื้อเครื่องเสียงให้เขา คุณยังไม่ยิ้มนะ ฉันกำลังพูดถึงเรื่องวิธีที่เราจะทำลายพลังของวิญญาณชั่วที่อยู่เหนือชีวิตของเรา คุณซื้อเครื่องเสียงให้เขาและอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรเขามากเท่าที่เขาเองก็ต้องการเหมือนกัน อย่าแม้แต่จะคิดเลยว่าคนที่ทำไม่ดีกับคุณจะประสบความสำเร็จ เอาล่ะคุณพาฉันหลุดออกไปนอกประเด็นที่ฉันควรจะพูดแล้ว พระเจ้าตรัสว่าถ้าเราเชื่อฟังพระองค์พระองค์ก็จะเป็นศัตรูกับศัตรูของเรา อืม ตอนที่พระเจ้าสอนเรื่องนี้กับฉัน ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเจอระเบิดที่ซ่อนอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าจงอวยพรศัตรูของเจ้าจงทำดีกับคนที่ ใช้เจ้าหรือเอาเปรียบเจ้า มันบอกไว้ในลูกาบทที่หก จงทำดีกับเขาอวยพรเขา ถ้าศัตรูของท่านกระหายจงให้น้ำเขาดื่ม ถ้าเขาหิวจงหาอาหารให้เขากิน ช่วยในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าคุณทำงานกับคนที่ ทำไม่ดีกับคุณเลย และสมมุติว่าคุณ ได้ยินว่ารถของเขาเสีย เขาต้องเอารถไปซ่อมนานเป็นเดือน เขาไม่รู้ว่าจะไปทำงานยังไงดีเขาอาจจะต้องขึ้นรถโดยสาร จะเป็นยังไงถ้าคุณเสนอที่จะ ออกนอกเส้นทางปกติเพื่อจะไปรับเขาทุกเช้าแล้วรับเขากลับบ้านทุกเย็น แม้ฉันชอบเสียงปรบมือปอๆแปะๆแบบนี้จริงๆ โอ้แบบนี้ก็เจ็บมากสิ นั่นมันยากมากเลยนะ แต่ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะรู้สึกว่าไม่อยากทำเลย คุณกำลังโต คุณกำลังโตขึ้น ฉันไม่ได้พูดเล่นนะแต่ฉันเคยทำมาแล้ว ฉันอยากจะบอกคุณว่าทันทีที่คุณทำได้อย่างนั้นคุณก็จะได้รับการปลดปล่อย คุณอาจจะบอกว่าคุณทำไม่ได้แต่คุณทำได้สิ เพราะว่าพระคัมภีร์จะไม่บอกให้เราทำแน่ถ้าเราทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่พระเจ้าบอกให้เราทำที่เราจะทำไม่ได้และทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำก็เพื่อประโยชน์ของเราเอง จำได้ไหมที่ฉันพูดเกี่ยวกับความรู้สึกเพราะเรื่องนี้ทำให้เราสับสนในเรื่องของการให้อภัย ที่คุณยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยเขาจริงๆคุณก็ต้องกลับไปอธิษฐานอีกครั้ง เพื่อที่คุณจะได้ให้อภัยคนอื่นได้คุณต้องบอกว่าลูกให้อภัยเขาแล้วพระเจ้า ลูกอธิษฐานให้อภัยเขาจากใจจริงลูกอธิษฐานเผื่อเขาลูกอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรเขาถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือโปรดให้ลูกรู้แล้วลูกจะช่วยเขาฉันบอกเลยว่ามันใช้เวลาไม่นานแล้วความรู้สึกของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของคุณเอง โอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วที่มาวันนี้ จริงๆฉันยกตัวอย่างจากชีวิตของตัวเองได้แต่ฉันอยากจะยกตัวอย่างเรื่องนี้ มีข้อพระคัมภีร์ที่ดีมากในมาระโกบทที่สิบเอ็ด เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับและพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้นเย้ วู้ พระเจ้าแสนดีจริงๆและ เมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้า พวกท่านมีเรื่องกับใคร เรื่องอะไรก็ตามกับใครก็ตาม จงยกโทษให้คนนั้นทิ้งมันและลืมมันไปซะ เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย ฉันอยากจะบอกว่า เรื่องที่ฉันกำลังพูดกับคุณตอนนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมคริสตจักรถึงได้อ่อนแอมาก ฉันอ่านเจอในพระธรรมกิจการ ฉันรู้เพราะฉันเคยเจอมาก่อนเหตุผลที่ทำให้ยุคนั้นถึงมีฤทธิเดชมากก็เพราะว่าพวกเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกเขาไม่มีใครโกรธกันหรือเกลียดกัน พวกเขาขายของทุกอย่างที่มีและมีทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด พวกเขาต้องแน่ใจว่าไม่มีใครกำลังลำบากพวกเขาดูแลกันและกันพวกเขาเสียสละเพื่อกันและกัน คือในยุคนั้นถ้าคุณโกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณจะต้องตาย จริงๆเราน่าจะเอามาใช้ในยุคนี้บ้าง เพราะอะไรรู้ไหมฉันไม่ได้พูดเล่นนะทุกวันนี้อะไรที่หายไปรู้ไหมก็คือความยำเกรงพระเจ้า ฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงของพระเจ้าฉันอยากจะจุดที่ฉันอยู่ในตอนนี้และสิ่งที่พระเจ้าให้ฉันทำอยู่ในตอนนี้ฉันรู้ดีว่ามารซาตานเกลียดฉัน ฉันจะทำเหมือนเล่นเกมแล้วใช้ชีวิตราบรื่นไม่ได้ และฉันจะกลัว ที่จะต้องโกรธกับคนอื่น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันรู้ดี และมันจะเป็นการเปิดประตูให้กับมารซาตาน เข้ามาทำร้ายฉัน คุณอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ฉันจะบอกว่าฉันเชื่ออย่างนั้น ฉันเชื่อว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรารู้ เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เรารู้ การที่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ทำก็ถือว่าเป็นความผิดบาป คุณรู้ไหมที่ฉันพูดเรื่องนี้เพราะฉันเป็นห่วงคุณ ฉันหวังและอธิษฐานว่าฉันอยากจะเห็นคริสตจักรที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันหวังว่าคนจะรู้สึกกลัวที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า กลัวในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่กลัวว่าพระเจ้าจะมาทำร้าย แต่มีความกลัวแบบเคารพยำเกรง ว่าพระเจ้าทรงยอดเยี่ยมมีฤทธิเดชและเปี่ยมไปด้วยพลัง เช้านี้ฉันอ่าน เช้าเมื่อวานนี้ ฉันอ่านเรื่องตอนที่ พระเจ้าอยู่บนภูเขาและมอบธรรมบัญญัติให้กับโมเสส ใครก็แตะต้องภูเขานั้นไม่ได้ ถ้ามีสัตว์เข้าไปใกล้ภูเขานั้น ก็จะต้องตาย เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า อยู่ตรงนั้น และตอนที่พระเจ้าปรากฏต่อหน้าโมเสสที่พุ่มไม้ที่มีไฟลุก พระเจ้าบอกกับโมเสสให้ถอดรองเท้าออก เพราะว่าที่ที่เขายืนอยู่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพวกเราเวลาที่ไปโบสถ์ในระหว่างที่อาจารย์เทศนาเราก็พิมพ์แชทกับเพื่อน อยู่ๆก็ลุกขึ้นเดินออกไปในช่วงที่มีการอธิษฐานรับเชื่อข้ามหัวทุกคนที่ต้องการความรอด ฉันจะพูดอย่างที่ฉันอยากจะพูด ฉันจะอยู่อีกสิบนาทีเดี๋ยวก็ไปจากเมืองนี้แล้ว และพอฉันกลับมาที่นี่อีก คุณก็จะกลับมารักฉันเหมือนเดิม นี่เรื่องจริง เราต้องบอกกันด้วยซ้ำว่าควรแต่งตัวยังไง นึกออกไหมถ้าคุณเป็นผู้หญิง ทุกคนไม่ได้อยากจะเห็นอะไร ใต้กระโปรงหรือในเสื้อคอกว้าง ก็มันเป็นแฟชั่น ฉันจำได้ตอนที่ไปลองชุด หรืออะไรสักอย่าง ที่ร้านเสื้อผ้า แล้วด้านข้างมันก็แหวกขึ้นมาสูงประมาณนี้ ฉันบอกไปว่าตัวนี้ไม่น่าจะเหมาะกับฉัน พนักงานบอกว่าคุณคะ คุณใส่แล้วดูดีมาก มันเป็นแฟชั่น แต่มันไม่ใช่แฟชั่นกับที่ที่ฉันทำงานอยู่ พระคัมภีร์บอกว่า ฉะนั้นพวกเจ้าจงออกไปท่ามกลางพวกเขา ไม่ได้บอกว่าจงออกไปเป็นเหมือนพวกเขา อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่า อาจารย์ทั้งหลายคุณควรจะสอนเรื่องพวกนี้กับพวกเขาด้วย เพราะบอกตามตรง บางครั้งสมาชิกของคุณพวกเขาก็ไม่รู้ พ่อแม่พวกเขาก็ไม่ได้สอน ไม่มีใครสอนพวกเขา และเราจะต้องทำกันอย่างจริงจังในโบสถ์และสอนผู้คน ถึงสิ่งที่จะรักษาพวกเขาให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ก่อนคุณจะออกจากบ้านในตอนเช้า ลองเช็คตัวเองในกระจกบ้าง แล้วถามตัวเองว่าฉันดูเป็นสตรีของพระเจ้าไหม นี่ฉันก็แต่งตัวดีนะ แต่ฉันไม่ คุณเป็นคนบริสุทธิ์และสวยงามพร้อมกันได้ การบริสุทธิ์ไม่ได้แปลว่า คุณห้ามแต่งตัวแบบมีสีสัน คุณห้ามแต่งหน้า คุณห้ามทำผม อันนั้นเป็นพวกถือกฎเกณฑ์เป็นศาสนาที่ไร้ชีวิต พระเจ้าช่วยลูกด้วย ฉันถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันทำอะไรอยู่ ฉันว่าไม่สำคัญเพราะเหลือเวลาแค่เจ็ดนาที ฉันจะพูดเรื่องที่ฉันอยากจะพูดก็แล้วกัน รู้ไหมฉันว่าคุณเข้าใจแล้ว ฉันจะอธิษฐานเผื่อแล้วก็จะจบวันนี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรอย่างอื่นแล้ว คุณได้รับ ตามที่พระเจ้าอยากให้คุณได้รับแล้ว ถ้ามีบางอย่าง ถ้าคุณออกจากที่นี่ไป แล้วดำเนินชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มันก็คุ้มค่ากับการเหนื่อยแล้ว มันก็คุ้มค่ากับทุกอย่างแล้ว เรารับใช้พระเจ้าที่ยอดเยี่ยมมาก และเราต้องเคารพยำเกรงพระองค์